โดยนายกรัฐมนตรีและผู้นำจอมเผด็จการของอิตาลีเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ยากจนในเมืองเปเปปิโด แคว้นเอมิเลียโรแมกา ทางตอนเหนือของอิตาลีนะครับ มารดาเป็นครู บิดาเนี่ยเป็นช่างเหล็กที่เลื่อมใสในลัทธิสังคมนิยม ตอน แปด ขวบนะครับ เขาถูกไล่ออกจากโบสถ์เพราะไปแกล้งผู้อื่นนะครับ จากนั้นถูกส่งไปโรงเรียนประจำ แต่ก็ถูกไล่ออกมาอยู่ดีครับ เพราะว่าทำร้ายร่างกายนักเรียนคนอื่นและครูนะครับ ตอนอายุ สิบเก้าเนี่ยเขาได้หนีทหารโดยย้ายไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทำงานไม่เป็นหลักแหล่งจนถูกจับในข้อหาคนจรจัด ในที่สุดเขาก็ต้องกลับบ้านเกิดไปเกณฑ์ทหารอยู่ดีนะครับ ต่อมาเขาได้เข้าเป็นสมาชิกพรรคสังคมนิยมของอิตาลี ซึ่งเป็นหนึ่งในกองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์พรรคคืออนาคตของกรรมอาชีพ โดยในฐานะกระบอกเสียงคนสำคัญของพรรคสังคมนิยม เขาพยายามที่จะผลักดันให้พรรคเห็นด้วยกับฝ่ายรัฐบาลในการเข้าร่วมสงคราม โดยในที่สุดเนี่ยเขาถูกขับไล่ออกจากพรรค เขาถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนะครับ